เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า R.E.P.O นะครับคุณผู้ชม เย้ ซึ่งวันนี้มาเล่นกับเพื่อนเนาะอ๋อรู้สึกว่า enjoy มากกับการมาเล่นกับเพื่อน What โอเค ตอนนี้เราโดนบู๊ใหม่อย่างหนัก โอ้โห เราเจอแล้ว
เรื่องก็มีแค่นี้เหรอ
โอเค ตอนนี้ก็มาหาของนะครับอุ๊ยจะ อุ๊ยประตูพังเลย ไหว เรามาเจอของแล้ว 2,400 ซึ่งเป็นของที่ใหญ่มาก ยาวมากด้วยตอนนี้ ใส่นี่เลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ใครขำ What ลำโพงดีจัด
ครับเรามาดูโฆษณากันดีกว่าครับ
ดูโฆษณาดูจะบ้าตายนาที นี่อะไร อ๋อ ตำรา กระโดดลงไปเลย What โอ้โห กูอยากจะบ้าตาย โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เสียงมันรู้สึกว่าแปลกๆนะครับตอนนี้ เสียงเพื่อนกูนี่แหละโอเคตอนนี้ผมอยู่ข้างบน ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่มีจริงๆอะแหละ เออ ไม่มี โอ้ให้ตายเหอะ เราจะอยู่ตรงไหนวะ
ให้คุณติดคอนเทนต์เล่นไปหรือเปล่าให้ลืมของ
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ เปิดประตู เปิดเอาดูว่าใครมา อ้าว เปิดประตูเปิดได้แค่นี้เหรอเนี่ย จะบ้ากะละมังไหมครับ ชั้นสองเอ้ย ของใหญ่เหรอ Yes โอ้ของใหญ่ ตอนนี้รู้สึกว่าของมันดูโล่งมาก แต่อุ้ย
บอกของโดโลใช่ปะ
อ่ะฮะ
นี่ดูเลย
ไม่รู้อะแต่ที่รู้คือเจอผีเด็ก ผีเด็ก
ข้อ I have CPU
ผีเด็ก This is a ผีเด็ก กูเจอผีเด็ก โอเค ผีเด็กแล้วไง กูฆ่ามันแล้วกัน เดี๋ยวไม่ฆ่าดีกว่า เอาของร่วง นี่ไงเจอแล้ว แหวนอันมีค่าอันทรงเกียรติ
Take this man
โอ้ไม่ช็อตจัด
bro
โอ้ไม่ดี จัด
Yo bro
ว่าอย่างไร
เอานี่ไป
ไหน อ๋อ DC
ไป
Yes thank you หลายๆ
ยังมีอีก
RTX 5090 Ti <laughs> ว้ายจะโดนเลือดกูไหมเนี่ย
โดน
อ๋อฮะ
ต้องถอยวางอีก
โอเค ไม่ก็
ทำไง
กูเจอของใหญ่ด้วยนะ โอเคตอนนี้ รู้สึกว่าโอ้ยเจอเพชร เจ๋งเป้งอ่ะคุณทีอ้าว อย่าชนเพชรผม ตื้อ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 เป้ง โอเคเราเอารถกลับดีกว่า ที่อยู่ไหน ที่ เฮ้ยเดี๋ยว ผีเด็กเหรอ
แย่เออ
เฮ้ย ของทรงเกียร์ ระวังนาที ทียาข้างหน้ากู
อย่าไปกบอย่าไปเกี้ยอย่าใจอย่า เตี้ย
มันจะได้เหรอ
ดิ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ไปละบาย
รอกูก่อน มึงขายหรือเปล่าเราเจออันนี้แล้วนะ กูขายนะ เอ้า
ของใหญ่
ของใหญ่จริง กูไม่เถียงมันจะยากไปไงวะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนเข้าไป
มีผีเปล่าวะ
เลโก้
เอ้า กูตามมึงไป ตามมึงไป
เดี๋ยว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 
ฮะ อะไรอ่ะ เอิม โอเคเมื่อกี้เรารู้สึกว่าเจอกับ เพราะว่าผมเจอกับอะไรที่มันรู้สึกว่าหนักใจนะครับเมื่อกี้คือผมกำลังตกตึกตายเนาะแต่ผมไม่ตายได้ไงก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย เปิดมาเจออะไรบ้าง ไม่เจออะไรเลยตอนนี้ โอ้โห อุ้ย แต่บ้ากระมังถังแตก ป้าของเยอะจังครับ ไม่มี ชุบมาแล้วลูกจ๋า ที่ อยู่ไหน
ว่า
มีของที่ชื่อว่าเพชร
เดี๋ยวเนี่ย
ใช่ ตะกร้าหน้าเอาตะเอาเอารถอยู่ไหนอะอ๋อ รถแตกรถแตก โอเคไป มีอีกนะ ตอนนี้เราเจอของสองอย่างเนาะอยู่ในนี้นะครับ ชูแวบนี่ไง
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับโอ้ย
<laughs> ผีอะไรอ่ะ
เฮ้ย มึงให้กูเปิด คลิปต่อไอ้ตาเวท เออ
ตาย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  <laughs> อย่าอย่า ไอ้เพลงอะไรของมึงเนี่ย วาย มันหายไปแล้วว่ะชี อุ้ย กล่องใหญ่ อย่ายิงกูนะโอเคตอนนี้เรา กล่องใหญ่เอาทำไงดีวะ
ความเงียบที่ปลอดภัย
ใช่ เจอเป็ด อ๋อฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไอชิตัวลม ทีตัวลมเหรอ
แต่ตลก
ไอ้บ้า
มาติดต่อกันไม่ได้นะเว้ย
วงไอ้เก็บวงม้าแหวบัก
โอ้สองตัวพร้อมกัน
ส้นตีนแล้วทำยังเฮ้ยอะไรอ่ะ เอาไงดีเดี๋ยวทีได้เหรอ เชี่ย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 
ไม่น่าว่ะ
ไอ้หานี่เนี่ย
ปืนแม่งไม่ตก
ก็ใช่นะสิ อุ๊ย ดีดดีดดีด
ไม่
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ไอ้บ้า ไม่ได้ก็ไม่เอาจะมาปะวะ บ้าบอ ยังเอายังอยู่เลยครับคุณผู้ชม ทีได้เหรอ เฮ้ย
ตามนั้น
จัดไปมา
ของแต่
เอาเลยไหม
ทำไหม
ปูด
บอกแล้วเล่นกับผมไม่ต้องเครียดไม่ต้องของ
yes
ว่าไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ What the ตีมันตันมี
เออ
เอา ซึ่งนั่นก็คือสิ่งนี้ครับเราเจอทางแบบนี้กูจะไปยังไงวะไอสัตว์ ชู Very good night job โอเค ยกไปดีกว่า คุ้มกว่าเยอะ แม่งเลย อะไรของกูวะเนี่ยอยากจะบอกว่าตัวเองงั้นเล่นอะไรของกูวะเนี่ย จะรอดปะวะ คือไม่รู้ตอนนี้ว่า มันจะรอดหรือเปล่าเพราะว่า ผมตาย ที่ที่ไม่ควรตายด้วยซ้ำโอเคตอนนี้เราจะมา กูจะบ้าตายกันละมังโอเค วิ่งเลยครับ จะฆ่ามันได้จริงๆเหรอ กูจะบ้าหน้านี้ โอ้โห โอ้ย ไอ้เชี่ย แม่งเอ้ย เดี๋ยว อ่ะ What the เจอเป็ดอีกโอ้โห แน่นอนครับว่าผมนั้น รู้สึกว่า โดดเดี่ยวมาก ผมตายและเพื่ออยู่คนเดียว ซึ่งผมขอโทษด้วย แม่งไม่น่าตกตายเลย โอเคตอนนี้ลากหาไปแล้ว ลุ้นตามนะครับ มันใช่เป็นอะไรที่น่า เฮ้ย ไอเชี่ย มันหลายอันจัด มันเยอะเกินไปที่จะเป็นไปได้ครับลูกแก้ว3อัน เลยเหรอ ไอ้บ้า4อันแล้วตอนนี้ เออ เออเออ เออ วายวายวาย ตายครับ ป๊าด ลูกแก้ว4อันโอ้โห ขายได้กำไรแน่นอน เชี่ย กระป้ากระมังนะครับคุณผู้ชม แกก็เวอร์เกิน อ้าวศพอยู่ไหนวะ
ไอ้ไม้ไปไหน
ศพที่หายไปรู้สึกว่าตัวเองนั้น ไร้ประโยชน์มากเลย ขอโทษ แต่มันเสียงเท้าใครวะเนี่ย กูจะบ้าตาย เชี่ยลมแรงจัง เออ ว้าว ที ไปแล้ว ตอนนี้เขากำลังไปเก็บลูกแก้วนะ โอ้ ถ้วย โอ้ใหญ่อันเลยอ่ะ แล้วก็ลูกแก้วอันเหล่งนะ ลูกแก้วอันหลึง ลูกแก้วอะหลอง ลูกแก้วอะหลาม และ ลูกแก้วอาหลี่ โอเค 23,000 โอ้ my god เยอะมาก ตอนนี้ ลูกแก้วอาล่ามาแล้ว เอ้ย โอ้มันเยอะมาก เยอะเกิน ใช่อยู่นั่นแหละ ไอ้เชี่ย ลุ้นเลย เอ้ยจะถึงแล้ว โอเค ผมรอดแล้วครับ โอ้ my god โอเค ขาย ฉันจะบ้า แกรู้ไหมว่าฉันตายยังไง
เอามา นอนมา
อุ้ย ทีระวัง สวย มันจะ
โป๊ะร้อนแต่
แตกเหรอ โอเค ไม่เป็นไร แต่มึงช่วยแบ่งเรื่องกูหน่อย โอ้โห ใครมันวางจุด save ตรงนี้วะเนี่ย ไม่เข้าใจ โอเค
ไอ้เหี้ย
กูได้ข่าวมาว่ามึงได้ลูกแก้ว5ลูกเลยเหรอ
Yes sir.
เยอะมาก ต่อไปก็มีของข้างหน้าเรา โอเค ไปกันต่อ ก็ตรงนี้ปะ นี่ไง อยู่แล้วนะครับ นี่ คือที่ฟังเพลงสมัยก่อน เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็วางไว้ก่อนเลย โอเค What the ที เสียงร้องเมื่อกี้คืออะไร
เหี้ยมันเข้าหลังกู
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ตาย
ไอเชี่ย แม่งเอ้ย ทีอยู่ไหนวะ ชิบหายละ งาน เชี่ย กูไปไงอะ ของราคาลดมาเลย ไอ้เหี้ย ไปก่อนนะ
ไปได้นะอัดใหม่
เดี๋ยวก่อน
กูได้เปิดแบบ
เดี๋ยวก่อน ตรงที่แอบ
เฮ้ย
ฮ่า ข้างหน้ากูเลย เดี๋ยว ทำไมเสียงมันหนักแน่นจังวะ จะชุบมึงไง งั้นกูยกนี้ไปเลยก็ได้ จะรอดปะวะ
รอดรอดตัวเองสามรอด
โอ้โอ้ โอเคเราต้องมาตรง
มึงควรดึงฐานก่อนไหม
ใช่กูตั้งตรงก่อน
นั่นแหละเออได้ละ
แล้วก็กูยกนี้มาให้มันนอน เออ แล้วก็ เราต้องตั้งตรงด้วยโอเค
จุดที่มึงตายตรงไหนมึงจำได้ปะล่ะ
กูจำได้อยู่มั้ง
ขายเหรอ
เออกูขายเลย เฮียจะแตก
โดนทับ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ หรือมึงจะขายเลยแล้วก็ผ่านเลย
ได้หมด กูรอชุบมึง
ไม่ขายได้ผ่านเลย เอาเงินน้อยๆก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้ย
ปานี่กับหัวกูหน่อยก็ได้มั้ง
จะไปจุดไหนได้วะ
เดี๋ยวออกข้างนอกอ่ะ ตัวข้างนอกเป็นที่หมดเลย
โอเค ไป
ที่ต้องตรงไปเลี้ยวขวาดีเนี่ยข้างหลังมันไปได้
ดูไหน ดูได้ โอเค
ซ้าย โอ้ย มืดแล้วเหรอ
กูเกือบตก
ถ้ามึงตกนะไอ้เหี้ยกูเตรียมตัวกดมินเมนูอ่ะ
โอเค ไม่ตกหรอก อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ขาว
โอเคโอเคกูอ้อมไป นี่ ไรดำอ่ะ
ๆข้างหลัง มีกบ
เดี๋ยว อะไรบ้างวะเนี่ย
ข้างหลังมีกบ
ไอ้เชี่ยข้างหน้ามีผี
กบอยู่ข้างหลังมึง จ้าเอ๋
ไปยังลูก
เยอะเอาเรื่อง ผีเยอะ
โอ้ เชี่ยเชี่ย ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้
อยากเสี่ยงก็คงต้องขอลอง
โอ้ my goodness
ไปขวาเถอะ
oh โอ้โห วาย
ถ้าเกิดไม่อยากให้เป็ดตามก็มุดดูที่ไหนสักที่หนึ่ง
โอเคอะไรวะเนี่ยแต่ละอัน
ข้างหลัง ตัวขาวอยู่
ชวบฟอบ ใช่ ไปได้ยังอ่ะ
พวกมันโดนไอ้นี่พัดปิวแล้ว
หรอ เอามึงอ่ะเอาตัวมึงยังไงวะ
มึงขายแล้วก็นี่อะไรก็ได้ เพราะกบมันตามมาแล้วกบตามมาแล้ว
ข้างล่างเหรอวะ
เร็วเร็วกบตามมาแล้วกบตามมาแล้ว ปึ๊บ เกือบ ทันบอกว่าวะ ไอ้เชี่ยไม่ทัน
อ้าวโอเคนะครับคลิปเราจบแค่นี้นะครับก็ส่วนนี้เป็นไงบ้างชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ